หกเซนครึ่งอยู่ตรงไหนเอาหกเซนครึ่งไว้ตรงเส้นเถอะพยายามดูดีๆเวลาเวลาปัญหาคือสายเวลาบวกลบมันจะไม่รู้
หลังจากที่ผมออกมาจากศูนย์ขวัญนะ ผมได้เป็นคนใหม่ครับแล้วก็ได้ ข้อคิดการปฏิบัติในในค่ายเยอะแยะฮะให้พวกผมเนี่ยมีความรู้ทาง อาชีพก็อยากขอบคุณชุดปปสนะฮะ ที่ให้โอกาสหยิบยื่นนะฮะแล้วทำให้พวกผมเนี่ยเป็นคนใหม่ไม่กลับไปยุ่งอีกแล้วนะอยากจะขอบคุณเป็นอย่างมากสำหรับท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่คอยช่วยแล้วก็หนุนหลังของผมตลอดแล้วกลับมาคือจะทำตัวให้ดีๆนะฮะแล้วก็ สร้างชีวิตใหม่นะพ่อแม่จะได้ภูมิใจ
ค่ายศูนย์ขวัญแผ่นดินทำให้พวกเขาได้กลับมาสร้างประโยชน์ให้สังคมได้อีกครั้ง